กลับมาติดตามเรื่องราวข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจนะครับวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วยคุณพิชัยชุณหวชิระนั้นเนี่ยได้มีการเชิญผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเข้าหารือเรื่องของภาษีแต่จะมีการคุยเรื่องอื่นด้วยหรือเปล่าครับพี่ต้อมครับ
ก็แหมยากที่จะเดาเรื่องแต่มันก็คุ้นๆนะว่าจริงๆแล้วนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็มีหน้าที่ต้องดูแลอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าอะไรที่มันผิดแผกแตกต่างไปนะครับจากสถานการณ์ปกติเนี่ยเขาก็ต้องรายงานเขาก็ต้องมีนู่นมีนี่ซึ่งมันก็ต้องมีข่าวออกมานะแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็นิ่งมากนะสำหรับ reciprocal tariff ของสหรัฐอเมริกานะกับสถานการณ์ทางด้านการเงินนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ก็คือวันที่ 16 เมษายน 2568 ในช่วงบ่ายแก่ๆเนี่ยคุณพิชัยชุณหวิชิระนะครับรองนายกรัฐมนตรีคลังเนี่ยก็มีกำหนดหารือกับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งก็คือดร.เศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิหารือถึงผลกระทบจากนโยบายนะครับ reciprocal tariff ของสหรัฐที่มี ต่อเศรษฐกิจไทยและบอกว่าจะมุ่งเน้นไปที่การวิเคราะห์แนวโน้มเศรษฐกิจโลกที่เปลี่ยนแปลงไปภายใต้การบริหารของประธานาธิบดีทรัมป์ประธานาธิบดีทรัมป์ที่มีท่าทีชัดเจนในการดึงเงินลงทุนกลับไปยังสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยังดำเนินนโยบายแบบกีดกันการค้ากับประเทศต่างๆได้อย่างชัดเจนนะครับอันนี้เห็นชัดเจนมากดังนั้นกระทรวงคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็จะร่วมกันประเมินผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในหลายด้านโดยเฉพาะผลกระทบต่อค่าเงินบาทซึ่งอาจผันผวนตามนโยบายรายวันไอ้นโยบายรายวันนี้ผมพูดเองนะก็คือผันผวนตามนโยบายที่ปรับเปลี่ยนแบบรายวันของทรัมป์ รวมถึงผลกระทบต่อเงินทุนสำรองระหว่างประเทศตลาดเงินและก็ตลาดทุนของไทยตลาดทุนไทยก็แน่นอนมุ่งเน้นเข้าไปที่ตลาดหุ้นและก็ตลาดพันธบัตรนะครับนอกจากนี้การหารือระหว่างรองนายกรัฐมนตรีคลังนะครับกับผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็จะครอบคลุมถึงมาตรการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยสามารถดำเนินการเพื่อผ่อนคลายข้อจำกัดต่างๆให้กับระบบธนาคารพาณิชย์เพื่อสนับสนุนการส่งออกของไทยที่อาจจะได้รับผลกระทบจากความผันผวนของนโยบายภาษีของสหรัฐในครั้งนี้นะครับซึ่งอาจจะทำให้นะครับมีประเด็นนะครับส่งผลต่อความสามารถในการแข่งขันและอัตราแลกเปลี่ยนโดยอาจจะมีการพิจารณาถึงมาตรการผ่อนคลายทางการเงินหรือว่า monetary easing นะครับและก็การดูแลสภาพคล่องในตลาดอย่างใกล้ชิดตรงนี้ก็ต้องมีคำถามนะครับต้องถามว่านะบอกว่าถ้าดูแลผู้ส่งออกเนี่ยถามว่าในช่วงเกือบ2ปีที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่พฤษภาคม 2566 จนถึงปัจจุบันก็คือ 16 เมษายน 2568 เนี่ยประเทศไทยมีการผลิตสินค้าจริงๆเนี่ยในภาคการผลิตอุตสาหกรรมเนี่ยแล้วก็ผลิตเพื่อการส่งออกเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับ นะ รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยมีการเปิดตลาดส่งออกได้เพิ่มขึ้นหรือเปล่าทำไมประเทศไทยเนี่ยจึงยอมให้มีการนำเข้าสินค้าจากจีนนำเข้ามาสวมสิทธิ์ของประเทศไทยแล้วส่งไปขายสหรัฐอเมริกาได้เป็นเรื่องเป็นราวนะคำสั่งรองนายกรัฐมนตรีคลังนะครับก็คือคุณพิชัยเนี่ยที่สั่งให้เจ้าที่ที่เกี่ยวข้องข้าราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปตรวจสอบสินค้าในกลุ่มนี้ดูซินะครับไปตรวจสอบบริษัทในประเทศไทยที่ทำการค้าในลักษณะนี้ดูซิตกลงเนี่ยผลเป็นยังไงบ้างจับใครได้และหรือเจอตัว ใครบ้างแล้วหรือยังครับนะอันนี้น่าสนใจมากนะน่าสนใจกว่าที่จะไปเรียกร้องให้หน่วยงานนั้นทำโน่นหน่วยงานนี้ทำนี่ไอ้โน่นนี่อะไรต่ออะไรกลับมาดูระบบราชการเถอะครับกลับมาดูข้าราชการของคุณนะครับว่าตกลงแล้วทุกวันนี้เขาทำงานกันยังไงนะมีใต้โต๊ะกินสินบาทค่าสินบนทุจริตคอร์รัปชันกันมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะไม่เป็นไรกลับมาที่ธนาคารแห่งประเทศไทยคือถ้าย้อนกลับไปดูท่าทีของธนาคารแห่งประเทศไทยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องภาษีตอบโต้ของสหรัฐหรือว่า reciprocal tariff เนี่ยก็จะพบนะครับก็จะพบว่าตั้งแต่วันที่3นะก็คือเรื่องนี้ตั้งแต่วันที่3เมษายน 2568 คือหลังจากประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยประกาศภาษีตอบโต้หรือ reciprocal tariff ออกมาได้ไม่ถึง 24 ชั่วโมง ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ส่งคุณชยาวดีชัยอนันต์นะผู้ช่วยผู้ว่าการแล้วก็โฆษกของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยออกมาสื่อสารกับสังคมในทันทีเลยนะว่าไอ้ reciprocal tariff ที่ประเทศไทยถูกเรียกเก็บในอัตรา 37% เนี่ยอันนี้ต้องย้ำนะครับว่า 36 บวก 1นะเป็น 37 นะเดิมทีเดียวประกาศ 36 แล้วเฮ้ยผิดนะตัวเลขมันผิดไปบวกไม่ 1% เป็น 37% นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอัตราที่สูงที่คาดไว้แล้วก็ทำให้ ความผันผวนในตลาดการเงินเนี่ยมันปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะอันนี้ก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยพูดคุณชยาวดีพูดไว้ขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลไทยโดยรวมเนี่ยปรับลงประมาณสักนะครับ 0.05% นะโดยพันธบัตรระยะ10 ปีเนี่ยนะอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.89% นอกจากนี้ราคาสินทรัพย์เสี่ยงนะครับก็ปรับลดลงทั้งหุ้นแล้วก็ค่าเงินของกลุ่มประเทศเปิดใหม่รวม กับประเทศเกิดใหม่นะรวมถึงประเทศไทยเนี่ยที่ถูกกระทบจากการประกาศขึ้นภาษีในครั้งนี้นะครับก็ปรากฏว่าในช่วงปิดตลาดในช่วงวันที่3เมษายน2568เนี่ยเอาเพจมาดูครับเห็นไหมครับ
นะฮะเกิดปัญหาทางเทคนิคนะครับก็ปรากฏว่าเสียงหายไปนะครับเดี๋ยวทีมงานนั้นก็กำลังดำเนินการนะครับซึ่งเมื่อสักครู่นั้นเนี่ยพี่ต้อมก็ได้พูดนะครับถึงเรื่องของการพูดคุยกันของทางด้านในส่วนรองนายกรัฐมนตรีคุณพิชัยชุนหวชิระนะครับแล้วก็รัฐมนตรีว่าการในฐานะที่เป็นรองนายกด้วยในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วยนะครับแล้วก็ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยอย่างดร.เศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่เขาจะดำเนินการพูดคุยกันก็คือการที่จะตอบโต้นะครับเรื่องของภาษีจากสหรัฐอเมริกาว่าเราจะทำยังไงจะดำเนินการอย่างไร
อืม ค่ะ
จะแก้ลำอย่างไรจะแก้เกมอย่างไรนะครับ
ซึ่งมันก็สอดคล้องกันที่เมื่อช่วงเช้าเนี่ยเรานำเสนอข่าวต่างประเทศนะที่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐเนี่ยแสดงความเป็นห่วงเรื่องของพันธบัตรรัฐบาลซึ่งของไทยเองก็เช่นเดียวกันอย่างอัตราพันธบัตรรัฐบาลของไทยเนี่ยณตอนนี้โดยรวมเนี่ยปรับลดลง
ครับ
0.05% แล้วก็ระยะ 10 ปีเนี่ยอยู่ที่ 0.89% ราคาสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยมันก็เสี่ยงในการปรับตัวลดลงทั้งในส่วนของหุ้นค่าเงินของกลุ่มประเทศเกิดใหม่รวมถึงประเทศไทยด้วยที่กำลังเจอกับผลกระทบและเมื่อสักครู่เนี่ยพี่ต้อมทิ้งท้ายเอาไว้นะคะว่าเพจที่ตอนที่ปิดตลาด 3 เมษายนเนี่ยเรียกว่าค่าเงินบาทมันปรับตัวอ่อนลง
ครับ
0.28% แบบนี้
ใช่ครับแล้วก็มันไปอยู่ที่33 บาทเนี่ยนะฮะ30 สตางค์ตอนนั้นเนี่ยนะฮะก็เรียกว่ามันปรับลงไปนะฮะอย่างมากเลยทีเดียว
ค่ะ
นอกจากนี้ความเสี่ยงทางด้านเครดิตของประเทศไทยนะครับก็ เรียกว่ามันก็มีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับว่าแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงของราคาสินทรัพย์ไทยโดยรวมเนี่ยไปในทิศทางเดียวกับประเทศในภูมิภาคนะครับคือประมาณว่าไม่มีอาการสวนทางกับชาวบ้านชาวเมืองเขาตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือเราก็คงจะต้องรอดูต่อไปแต่ว่าเมื่อวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ย คุณชยาวดีก็บอกว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็อยู่ระหว่างการประเมินผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็บอกว่ามันจะมีปัจจัยหลายๆอย่างหลายๆช่องทางเนี่ยนะครับที่เป็นผลของภาษีตอบโต้เนี่ยจะถูกส่งผ่านมายังภาคเศรษฐกิจไทยนะครับโดยธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นก็จะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าจะดูแลความผันผวนในตลาดการเงินเพื่อลดผลกระทบต่อภาคธุรกิจและก็เสถียรภาพระบบการเงินเนี่ยโดยรวมด้วย ประเด็นก็คือว่าแล้วกระทรวงการคลังซึ่งก็คือรัฐบาลอยู่ณขณะนี้เนี่ยต้องการให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยทำอะไร หรือว่าจะไปรับมือกับเรื่องนี้อย่างไรกับสถานการณ์โลกที่กำลังเกิดขึ้นและก็ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่ณขณะนี้ จะบอกว่าจะให้ธนาคารแห่งประเทศไทยจัดโครงการสินเชื่อพิเศษเช่นแพ็คกิ้งเครดิตให้กับผู้ส่งออกนะทุกวันนี้เนี่ยพี่ต้อมก็บอกว่า
อืม
เขาก็ทำกันอยู่แล้วนะ
ค่ะ
เขาก็ทำกันอยู่แล้วเกือบทุกธนาคารหรือแค่จะเชิญไปบอกให้ธนาคารแห่งประเทศไทยดูแลแล้วก็จับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เขาก็ทำอยู่แล้วอีก
อา
เขาก็ทำอยู่แล้วนะฮะหรือว่าจะเชิญเข้าไปเพื่อขอให้ธนาคารแห่งประเทศไทยลดดอกเบี้ยแล้วก็ปรับกรอบเงินเฟ้อเป้าหมายอีกรอบก็เรื่องนี้ไม่รู้จะคาดเดาอย่างไรเอาละพี่ต้อมกลับมาแล้วเดี๋ยวให้พี่ต้อมเล่าต่อดีกว่าครับ
ก็นะครับอย่างที่พิธาเล่าเนี่ยแหละก็ครบถ้วนกระบวนความแล้วล่ะนะครับก็คือว่าเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยตกลงจะเชิญธนาคารแห่งประเทศไทยเข้าไปเพื่อขอคำปรึกษากรณีที่รัฐบาลต้องการขยายเพดานหนี้สาธารณะหรือว่าจะขอให้ธนาคารแห่งประเทศไทยลดดอกเบี้ยแล้วก็ปรับกรอบเงินเฟ้อเป้าหมายสักรอบหนึ่งอันนี้สุดคาดเดาได้จริงๆนะครับเอาเป็นว่าเย็นนี้นะครับคงจะมีแถลงแล้วก็เราจะได้รับรู้ไปพร้อมๆกันครับพี่ถาครับ
ครับ ครับ
ไหนๆก็พูดถึงธนาคารแห่งประเทศไทยพี่ต้อมขาvirtual bank นะก่อนหน้านี้ที่ธนาคารประเทศไทยเนี่ยเขาให้กลุ่มธุรกิจเนี่ยไปสมัครขอรับใบอนุญาตปรากฏว่าผ่านเข้ารอบมา3กลุ่มธุรกิจใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ก็ขอไป5กลุ่มฮะก็คือหลังจากที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดให้ผู้สนใจสมัครเข้าขอรับใบอนุญาตในการจัดตั้งธนาคารพาณิชย์ไร้สาขาหรือ
ค่ะ อืม
Virtual Bank ตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคมจนถึง 19 กันยายนเมื่อปี 2567 ก็มีผู้ให้ความสนใจเนี่ยยื่นความจำนงรวม 5 กลุ่มเพจมาดูครับนะครับก็คือกลุ่มแรกคือธนาคารกรุงไทยร่วมกับกลุ่มพันธมิตรก็คือ Gulf AS แล้วก็กลุ่ม PTT Group นะครับผ่านบริษัท OR หรือว่าบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกนะครับกลุ่มที่ 2 คือ C Group C Group นี่มาจากสิงคโปร์เจ้าของแพลตฟอร์ม Shopee ครับร่วมกับกลุ่มบริษัท BTS Group Holding จำกัดมหาชนนะครับคือ BTS เนี่ยส่งบริษัทลูกคือ VGI เข้าไปนะครับ VGI แล้วก็จะมีบริษัทไปรษณีย์ไทยมีธนาคารกรุงเทพนะก็แบงก์อันดับหนึ่งประเทศไทยเหมือนกันนะครับอันนี้กลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ 3 คือ CSCBX นะครับร่วมกับ Kakao Bank จากเกาหลีใต้แล้วก็พันธมิตรนะครับที่เป็น V-Bank นะครับมีชื่อว่า V-Bank จากจีนนะอันนี้กลุ่มที่ 3 กลุ่มที่ 4 เป็น Ascend Money นะครับผู้ให้บริการแอปพลิเคชัน True Money ที่มี Ant Financial Service Group ในเครือ Alibaba นะครับเป็นพันธมิตรแล้วกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่5เนี่ยเป็น Lightnet Group นะครับร่วมกับ WeLab นะครับซึ่งเป็นผู้นำ Virtual Bank ในฮ่องกงนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีข่าวออกมาอย่างไม่เป็นทางการว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับข่าวล่าสุดออกมาอย่างไม่เป็นทางการจากกระทรวงการคลังเนี่ยบอกว่าธนาคารแห่งประเทศไทยมีการคัดเลือกผู้ที่จะได้รับใบอนุญาตหรือไลเซนส์สำหรับการจัดตั้งธนาคารพาณิชย์ไร้สาขา Virtual Bank แล้วเนี่ย3รายนะครับตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยระบุไว้ก่อนหน้านี้ว่าไลเซนส์นี่มีแค่3ใบเท่านั้น3กลุ่มธุรกิจที่ได้ไลเซนส์เนี่ยครับก็ตามหน้าจอเลยก็คือกลุ่มของธนาคารกรุงไทยที่มี Gulf AS แล้วก็ OR กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มของไทยพาณิชย์นะครับคือ SCBX นะครับแล้วก็กลุ่มที่3ก็คือ Ascend Money นะครับของเครือเจริญโภคภัณฑ์เขาแล้วก็ขณะนี้เนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยมีการส่งทั้ง3รายชื่อเนี่ยให้กับกระทรวงการคลังเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือว่ารอการให้ความเห็นชอบนะครับจากรัฐมนตรีคลังนะครับในการจัดตั้ง Virtual Bank ภายในกลางปีนี้แหละครับภายในกลางปี 2568 จากนั้นผู้ที่ได้รับความเห็นชอบก็จะต้องเตรียมความพร้อมเพื่อเปิดให้บริการภายใน1ปีนับจากวันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้ความเห็นชอบแล้วก็ครม.รับทราบเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรามาดูศักยภาพแต่ละกลุ่มที่ได้ไลเซนส์ Virtual Bank ในครั้งนี้ไปนะครับเราก็จะพบว่ากลุ่มของธนาคารกรุงไทยเนี่ยนะครับมีบมจ. Gulf Engineering Development หรือว่า Gulf นะครับนี่ก็เขาควบรวมกับ InTouch ไปเรียบร้อยแล้วกลุ่มที่2ก็คือนะครับประทานโทษนะครับนอกจาก Gulf แล้วเนี่ยในกลุ่มนี้ก็ยังมีบมจ. Advanced Info Service นะก็เป็นบริษัทลูกของ Gulf นะครับส่วนกลุ่มที่3นี่น่าสนใจมากนะครับ เป็นบริษัทนะครับบริษัทที่3ในกลุ่มแรกเนี่ยก็คือบมจ.ปตท.น้ำมันและการค้าปลีกหรือ OR นะครับซึ่งเป็นบริษัทลูกของปตท.นะเข้ามาแพ็คอยู่ด้วยอันนี้เป็นกลุ่มที่มีความพร้อมทางด้านเงินทุน มีความพร้อมทางด้านฐานลูกค้านะครับที่สามารถ declare ให้กับคณะกรรมการคัดเลือกได้เห็นเนี่ยถึงเกือบ100ล้านคนและนี่คือกลุ่มแรกนะศักยภาพกลุ่มแรกส่วนกลุ่มที่2คือ SCBX นะครับซึ่งเป็นบริษัทแม่ของธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยอันนี้ก็เป็นสถาบันการเงินอันดับต้นๆของประเทศไทยมีฐานลูกค้าและมีทรัพยากรที่แข็งแกร่งเช่นเดียวนะครับเช่นเดียวกับคาคาวแบงค์นะซึ่งเป็นธนาคารดิจิทัลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้คาคาวแบงค์เนี่ยเคยทำสถิติแต่ก็มีผู้ใช้งาน1ล้านราย1ล้านบัญชีหลังเปิดดำเนินการได้เพียง5วัน นะอันนี้ฮือฮามากนะครับเมื่อบวกรวมกับ VBank ซึ่งเป็นธนาคารดิจิทัลอันดับหนึ่งในจีนแผ่นดินใหญ่ที่ปัจจุบันมีบัญชีผู้ใช้งานมากถึง362ล้านบัญชีนะอันนี้ก็เป็นประเด็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการผสมผสานความน่าเชื่อถือของ SCBX นะครับจากฐานลูกค้าและทรัพยากรที่แข็งแกร่งรวมกับเทคโนโลยีชั้นสูงนะครับของพันธมิตรเนี่ยนะครับอย่าง VBank ตลอดจนความเชี่ยวชาญในการสร้างประสบการณ์ใช้งานที่เข้าถึงได้ง่ายของ Kakao Bank เนี่ยนะครับกลุ่มนี้เนี่ยจึงได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการให้ไลเซนส์ไปนะครับส่วนกลุ่มที่3ล่ะก็คือ Asset Money จำกัดนะครับอันนี้เป็นบริษัทในเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP มีเครือข่ายค้าปลีกทั่วประเทศก็คือร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven ในประเทศไทยตอนนี้เนี่ย 15,245 สาขาโดยประมาณมีโลตัสอีกประมาณ 2,451 สาขาและแมคโครอีก 154 สาขาโดยประมาณนะครับสำคัญที่สุดก็คือมีฐานผู้ใช้บริการในกลุ่ม True ทั้ง True Move H นะครับ 33.8 ล้านเลขหมายแล้วก็ DTAC อีก 21.2 ล้านเลขหมายนะครับ แล้วก็ยังมีผู้ใช้งานบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตของ True Online อีก 5 ล้าน สมาชิกของ True Vision ซึ่งเป็นโทรทัศน์แบบบอกรับสมาชิกอีก 3.2 ล้านรายนะไปผนวกรวมกับ Ant Financial Service Group ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ Alibaba นะหนึ่งในยักษ์ใหญ่ทางด้านธุรกิจออนไลน์นะครับของโลกเข้าไปอีกเนี่ยก็ยิ่งทำให้ฐานลูกค้าและโอกาสทางธุรกิจเนี่ยไม่ได้ด้อยไปกลุ่มของธนาคารกรุงไทยและ SCBX เลยนะครับส่วนหน้าตาของธนาคารไร้สาขาหรือ Virtual Bank จะเป็นแบบไหนนะการแข่งขันกับธนาคารดั้งเดิมที่มีอยู่จะเป็นอย่างไรคนไทยที่กำลังรอกู้อยู่เนี่ยนะครับจะกู้ได้ง่ายดังที่หวังไว้หรือไม่ไม่เกินปีหน้าคงได้ใช้บริการกันแล้วครับน้องมวยครับ
ค่ะ
เห็นบอกว่าทางฝั่งสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยครับได้มีการเตรียมบุคคล LGBTQ+ เอาไว้ต้อนรับทีมไทยแลนด์ที่จะไปเจรจาเรื่องภาษีตอบโต้เอาไว้โดนัลด์ทรัมป์คิดอะไรอยู่เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์นั้นบอกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีสองเพศเท่านั้นชายกับหญิงแต่แล้วตรงนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับพี่ต้อมครับ
นี่น่าสนใจมากนะครับคือหลังจากฝุ่นควันเรื่องนะครับ reciprocal tariff จากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยเริ่มจางลงและกว่า 70 ประเทศเนี่ยเข้าแถวต่อคิวเพื่อขอเจรจาปัญหาภาษีนี้กับสหรัฐอเมริกากระทั่งเกิดคำถามว่าไอ้70 ประเทศเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการเจรจามากน้อยแค่ไหนหรือจะให้ใช้วิธีการส่ง LOI หรือว่า Letter of Intent ของแต่ละประเทศเนี่ยเข้าไปยังรัฐบาลสหรัฐเพื่อแสดงเจตจำนงว่านะครับประเทศเหล่านั้นเนี่ยจะให้อะไรกับสหรัฐเป็นการตอบแทนนะครับจากการที่เข้าไปขอลดภาษีศุลกากรนะครับให้กับสหรัฐบ้างที่สำคัญก็คือว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยจะมีเวลาในการนั่งเจรจากับ70ประเทศนี้จริงหรือเปล่านะครับปรากฏล่าสุดเมื่อวานนี้ซึ่งก็คือวันที่15เมษายน2568ก็มีชื่อของผู้ที่ต้องทำหน้าที่เจรจาในเรื่องนี้แทนประธานาธิบดีทรัมป์ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจะทำหน้าที่เจรจากับประเทศคู่ค้าของสหรัฐอเมริกานะครับบุคคลที่ว่านี้ก็คือสกอตต์เบเซนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์เองครับเบเซนเนี่ยนะครับเป็นอดีตผู้จัดการกองทุน hedge fund แล้วก็อดีตผู้จัดการกองทุนของจอร์จโซลอสจำจอร์จโซลอสได้ไหมครับจอร์จโซลอสนะครับที่นำกองทุนอีแรงต้องบอกกองทุนอีแรงนะเข้ามาโจมตีค่าเงินบาทประเทศไทยในปี 2540 นะครับเบเซนเนี่ยครับเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญต่อกองทุนของโซลอสสำหรับการลงทุนในลอนดอนโดยเฉพาะวีรกรรมในการเก็งกำไรค่าเงินปอนด์อันโด่งดังในปี 2535 ถ้าใครยังจำกันได้นะครับตอนนั้นเนี่ยนะครับสามารถนะครับกองทุนโซลอสเนี่ยสามารถสร้างกำไรที่อย่างมหาศาลใน Black นะครับ Wednesday เมื่อเงินปอนด์ของอังกฤษเนี่ยตกลงแล้วไม่ได้เข้าร่วมในสกุลเงินยูโรของสหภาพยุโรปจริงนะครับอันนี้ก็คือเดาถูกกันนะครับอย่างไรก็ตามเบเซนเนี่ยเคยบริจาคเงินให้กับองค์กรต่างๆของพรรคเดโมแครตนะของเดโมแครตนะในช่วงต้นทศวรรษที่ 2000 หรือปี 2543 โดยเฉพาะในช่วงที่อัลกอร์ลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชนะครับแล้วก็พ่ายแพ้ไปก่อนที่เบเซนเนี่ยนะครับจะหันมาบริจาคนะเป็นผู้บริจาคให้กับพรรครีพับลิกันแล้วก็เป็นผู้ระดมทุนรวมทั้งที่ปรึกษาให้กับโดนัลด์ทรัมป์กระทั่งพฤศจิกายน 2567 หลังจากโดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับทรัมป์ก็ประกาศความตั้งใจของเขาผ่าน Truth Social บอกว่าเขานี่จะเสนอชื่อสกอตต์เบเซนเนี่ยให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในรัฐบาลของเขาซึ่งนอกจากเหตุผลที่เบเซนเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่ช่วยระดมทุนให้กับทรัมป์ได้หลายล้านดอลลาร์แล้วนะครับชื่อเสียงและผลงานของเบเซนเนี่ยยังตรงต้องกับความต้องการของสหรัฐของทรัมป์อีกด้วยนะครับโดยทรัมป์เนี่ย ยกย่องเบเซนผ่าน X ผ่าน Truth Social บอกว่าเบเซนเนี่ยเป็นนักลงทุนระหว่างประเทศเป็นนักยุทธศาสตร์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์และเศรษฐกิจชั้นนำของโลกคนหนึ่งเลยทีเดียวแล้วก็ยังบอกนะบอกว่าเรื่องราวของเบเซนเนี่ยคือความฝันแบบอเมริกันหรือ American Dream นะครับฉะนั้นเนี่ยเขาและเบเซนเนี่ยจะทำให้อเมริกาเนี่ยกลับมาร่ำรวยได้อีกครั้งเจริญรุ่งเรืองได้อีกครั้งนะครับแล้วก็มีในวงเล็บนะและการดำรงชีพการดำรงชีวิตของอเมริกันชนเนี่ยจะถูกลงอีกครั้งหนึ่งกระทั่ง 27 มกราคม 2568 นะครับนะสกอตต์เบเซนก็ได้เข้าดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในรัฐบาลของทรัมป์แล้วก็เป็นรัฐมนตรีที่เปิดเผยตัวตนอย่างเป็นทางการว่าเขาเนี่ยเป็นเกย์จำได้ไหมวันที่นะครับทรัมป์เข้าสาบานตนรับตำแหน่งนะครับแฟนของ เบเซนเนี่ยนะครับก็เข้าไปร่วมในพิธีด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเห็นแวบๆนะครับก็บอกว่าเขาเปิดเผยตัวเป็นทางการว่าเขาเนี่ยเป็นเกย์ทำให้เบเซนเนี่ยนะครับเป็นชายรักร่วมเพศคนที่2ที่เปิดเผยตัวตนว่าเป็นเกย์แล้วก็มีตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีของสหรัฐต่อจากพีทบุตติจิตคนนี้จำได้ใช่ไหมครับเป็นรัฐมนตรีคมนาคมในรัฐบาลโจไบเดนแล้วก็เนื่องจากว่าตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับคือบุคคลลำดับที่5ในสายการสืบทอดตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐสืบทอดไงครับก็คือในกรณีที่นะครับประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นอะไรไปนะก็จะมีรองประธานาธิบดีแล้วก็จะมีรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับเป็นรองประธานาธิบดีอันดับ2รัฐมนตรีต่างประเทศในอันดับ3แล้วก็ไล่เรียงลงมาจนกระทั่งถึงรัฐมนตรีคลังซึ่งอยู่ในอันดับ5ดังนั้นเบเซนเนี่ยครับจึงเป็น LGBTQ ที่มีอันดับสูงสุดในประวัติศาสตร์ใน คณะรัฐมนตรีของสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียวนะครับสกอตต์เบเซนแต่งงานกับจอห์นฟรีแมนนะครับจอห์นฟรีแมนเป็นอดีตอัยการนิวยอร์กซิตี้ในปี 2554 นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยทั้งคู่เนี่ยอาศัยอยู่ใน เซาท์แคโรไลนาพร้อมกับลูกอีก2คนที่พวกเขาได้รับมานะครับโดยการอุ้มบุญนะครับนี่คือประวัติคร่าวๆของบุคคลในรัฐบาลสหรัฐที่ทีมไทยแลนด์ประเทศไทยเนี่ยจะต้องเจอและจะต้องเข้าพูดคุยเจรจาในเรื่องของ reciprocal tariff นะครับแต่ที่น่าสนใจมากกว่าก็คือนะครับหลังจากพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีทรัมป์เพียงวันเดียวได้เพียงวันเดียวประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็ลงนามในคำสั่งพิเศษให้รัฐบาลกลางสหรัฐเนี่ยยอมรับบุคคลเพียง2เพศก็คือเพศชายและเพศหญิงพร้อมกับให้ยกเลิกการใช้ตัวเลือกเพศนะครับ X นะครับที่อดีตประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยเคยกำหนดไว้ทั้งในเอกสารราชการและในหน่วยงานภาครัฐซึ่งได้สร้างความกังวลให้กับ LGBTQ เป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะสิทธิในการแต่งงานกับเพศเดียวกันนะครับอันนี้หมายความว่าไงครับหมายความว่าสกอตต์เบเซนเนี่ยคงจะไม่ธรรมดานะเพราะเพียงแค่การบริจาคนะครับให้กับทรัมป์นะครับแล้วก็ฝีไม้ลายมือที่สามารถสร้างตัวเองพลิกผันจากนักลงทุนนะครับขึ้นมากลายเป็นมหาเศรษฐีนะครับเช่นเดียวกับบิลแอคแมนจำได้ใช่ไหมครับบิลแอคแมนเนี่ยก็เป็นเศรษฐีผู้โด่งดังซึ่งบริจาคให้ทรัมป์เหมือนกันนะครับเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์เหมือนกันแต่บิลแอคแมนทุกวันนี้ทำได้แค่อยู่รอบๆทำเนียบขาวเท่านั้นขณะที่สกอตต์เบเซนเนี่ยได้เข้าไปนั่งเป็นรัฐมนตรีคลังของทรัมป์นะครับดังนั้นก็จึงต้องถามนะว่าตกลงแล้วเนี่ยครับทีมไทยแลนด์เนี่ยนะครับรู้ประวัตินะรู้ที่มาของเบเซนแล้วเนี่ยนะครับนอกจากประเด็นนะครับที่เตรียมไปเจรจาเรื่องภาษีแล้วเนี่ยมีการเตรียมเรื่องอื่นไปคุยกับสกอตต์เบเซนไว้อย่างไรบ้างครับพี่ดาครับ
นะพี่ต้อมค่ะอีกสักหนึ่งเรื่องนะคะคือเห็นมีข่าวมาว่ากรรมาธิการยุโรปเนี่ยสั่งให้เจ้าหน้าที่ที่จะเดินทางไปประชุม World Bank แล้วก็ IMF ที่สหรัฐใช้โทรศัพท์แบบใช้แล้วทิ้งเพราะเขากลัวว่าจะเกิดภัยคุกคามเหรอคะ
โอ้อันนี้น่าสนใจข่าวต่างประเทศนะครับหลายแห่งนะแต่ว่าสำนักข่าวใหญ่ๆไม่มีใครรายงานนะไม่น่าเชื่อรายงานเมื่อวานนี้คือ15 เมษายน 2568 อ้างคำยืนยันของโฆษกคณะกรรมาธิการยุโรปว่าฝ่ายบริหารของสหภาพยุโรปจัดเตรียมโทรศัพท์สำรองซึ่งเป็นโทรศัพท์แบบใช้แล้วทิ้งเนี่ยเอาไว้ให้กับเจ้าที่ระดับสูงของยุโรปที่ต้องเดินทางเข้าสหรัฐนะครับเดินทางไปประชุม World Bank IMF นะครับที่กำลังจะมีขึ้นในเร็วๆนี้นะครับอันนี้ถือเป็นแนวทางใหม่ที่เน้นย้ำถึงการเฝ้าระวังความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นเมื่อจะเดินทางเข้าไปในสหรัฐอเมริกาโดยมีการอ้างเรื่องอื้อฉาวหลายกรณีของสหรัฐรวมทั้งการปฏิบัติต่อบุคคลที่เดินทางผ่านพรมแดนเข้าไปในสหรัฐอเมริกาด้วยก็คือนะครับเขาเรียกกระบวนการนะครับทางด้านตม.อะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับจริงๆแล้วบอกว่าโดยปกติเนี่ยโทรศัพท์แบบใช้แล้วทิ้งเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่เจ้าที่ระดับสูงของ EU เนี่ยนำติดตัวไปใช้ในประเทศที่มีสภาพแวดล้อมที่เห็นว่าน่าจะมีภัยคุกคามเกิดขึ้นเพื่อลดความเสี่ยงนะต่อเจ้าที่และต่อผู้ใช้นะครับในกรณีที่โทรศัพท์ถูกยึดและหรือเกิดการเสียหายหรือสูญหายนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นนะส่วนข้อเสนอที่ว่าสหรัฐอเมริกาภายใต้การบริหารของประธานาธิบดีทรัมป์เป็นพื้นที่ที่มีสภาพแวดล้อมที่มีความเสี่ยงเช่นเดียวกับจีนกระทั่งต้องจัดอุปกรณ์ประเภทนี้กับเจ้าที่ของ EU ไปใช้ระหว่างที่อยู่ในสหรัฐเนี่ยครับอันนี้ก็ทำให้เกิดความกังวลจากกลุ่มผู้สังเกตการณ์ว่าไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างสองฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกเนี่ยดูเหมือนว่าจะเสื่อมถอยลงขณะที่การบังคับใช้กฎหมายชายแดนของสหรัฐที่ยังมีคดีค้างคาในศาลเนี่ยก็ยังมีอยู่เป็นจำนวนมากนะครับทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับก็คือเรื่องนี้ นะตกลงแล้วจะยังไงก็มีสำนักข่าวเล็กๆอีกหนึ่งสำนักชื่อว่า Recorded Future News นะครับรายงานเรื่องนี้นะครับบอกโฆษกกรรมาธิการยุโรปเนี่ยปฏิเสธนะว่าไม่ได้ให้คำแนะนำแก่เจ้าที่ EU ในการใช้โทรศัพท์แบบใช้แล้วทิ้งขณะปฏิบัติภารกิจอย่างเป็นทางการในสหรัฐอเมริกาแล้วก็เรื่องนี้มันไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงที่มีระบุไว้ในเอกสารแนะนำการเดินทางหรือในเอกสารอื่นใดเลยนะแต่ก็ยอมรับว่าการมอบอุปกรณ์สำรองให้กับเจ้าที่ระดับสูง EU เนี่ยมีขึ้นเป็นครั้งคราวมีมานานแล้วว่าจะอยู่ที่ใดในโลกแล้วก็มีการปฏิบัติมาอย่างยาวนานนะครับอย่างที่เรียนเพื่อรักษาความลับและข้อมูลนะครับอันนี้มันก็เป็นประเด็นนะบอกว่าสุดท้ายแล้วนะครับไอ้ความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันบนโลกใบนี้ดูเสมือนว่ามันจะเพิ่มมากขึ้นนะปฏิบัติการสายลับและการป้องกันสายลับก็เริ่มรุนแรงขึ้นพร้อมกับความตึงเครียดทางการค้าที่เร่งตัวขึ้นไม่รู้ว่ารัฐบาลไทยนะครับรู้เรื่องนี้แล้วเตรียมรับมือเรื่องพวกนี้ไว้ยังไงกันบ้างหรือเปล่าครับน้องมวยครับ
ค่ะ
ครับ
นะขอบคุณพี่ต้อมด้วยนะคะสำหรับข่าวสารทางเศรษฐกิจในวันนี้นะคะ
ขอบคุณครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ